ไข่จ้าเห็ดไข่ เห็ดไข่ออกจ้าเห็ดไข่จ้า เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำหมากครับผมออกคู่ ออกคู่กันนะครับ ออกคู่กันสองดอกครับ น่าจะเห็ดหน้าหมองมั้งหรืออะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเห็ดหน้าหมอง นะครับ ให้น้าสาวดู อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรครับผม นะครับเนี่ยไม่รู้เห็ดอะไรครับ เดี๋ยวเก็บไปให้น้าสาวดู นะ ไม่รู้เห็ดอะไรครับ เนี่ยครับ ก็ออกใต้ ก็ออกใต้ ก็ออกใต้ต้นไม้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับไม่รู้เห็ดอะไรครับ เดี๋ยวไปให้น้าสาวดู เขาออกเยอะมากเลยนะ ออกเยอะมากเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับเขาออกเต็มไปหมดเลย เนี่ยครับ ออกเต็มไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดพิษหรือเปล่า ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรครับ ขาวโพลนเชียว ขาวโพลนเชียว ขาวโพลนเลยนะครับ เขาเหมือนแป้งเลยนะครับผม ดูสิครับเขาเขาเหมือนแป้งเขาเหมือนแป้งติดมือเราเลยนะ เนี่ยครับขาวขาว ขาวขาวติดมือเราเลย นะครับ ขาวขาวติดมือเราเลย ขาวขาวติดมือเราเลย เห็ดไข่หรือว่าเห็ดไข่ครับผม เรียกได้สองอย่างนะครับ ตูมๆครับผม ตูมๆนะครับ เขาก็ตูมๆหน่อยนะครับ เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆครับผมพี่น้อง เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆครับ เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆครับผม เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆครับเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆนะครับ ไข่ครับผม เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับผมกำลังออกตูมๆครับ เห็ดไข่ตูมๆครับพี่น้อง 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 เห็ดไข่ตูมๆครับ เห็ดหน้าหมองจ้าเห็ดหน้าหมอง เห็ดหน้าหมอง เห็ดหน้าหมอง น้าสาวบอกว่าต้อง ต้องเด็ดตีนมันเลยนะครับ <laughs> ต้องเด็ดตีนมันเลยนะครับเห็ดหน้าหมองนะครับเห็ดไส้เดือนนะครับ เห็ดไส้เดือนบางแห่งก็กินบางแห่งก็ไม่กินนะครับ แต่บ้านผมไม่กินครับผม เป็นเห็ดไส้เดือนนะครับ บ้านผมไม่เห็ดน้ำหมากครับท่านผู้ชม เห็ดน้ำหมากนะครับ เห็ดน้ำหมากครับ กึบหนึ่งดอก กึบสองดอก หนึ่งดอกสองดอกนะครับ เห็ดน้ำหมากนะครับ เห็ดหาดครับท่านผู้ชม แต่แม่ผมไม่กินนะครับ เห็ดหาดนะครับ เนี่ยครับผมเห็ดหาด แต่แก่แล้วนะครับผม เห็ดหาดเนี่ยครับ เห็ดแดงนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดกอก็ไม่รู้นะ เห็ดแดงๆครับ ไม่รู้เห็ดอะไรครับคล้ายๆเห็ดซีนครับแต่ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรนะครับ เห็ดหน้าหมอกเห็ดอะไรไม่รู้เดี๋ยวถามพี่เขาดูนะครับ เดี๋ยวถามพี่ง่าครับ ตุปุตตัดปัด ตุปุตตัดปัด
ดอกเดียว
เจ้าคือออกมาดอกเดียวเจ้าคือมีเอาส้นหมูมา
โหด
เออเจ้าก็ต้องส้นหมูมากขึ้นในลานเลยแม้เพื่อพอเราอยู่คนเดียวมันเหงาก็ได้
โอ้ยทำไมเท่าเทะเป็นๆอยู่แสดงว่าเขาไม่ได้ย้างหวานอร่อย
เออ อืมเป็นเป็นอยู่ เห็ดผึ้งหวานครับท่านผู้ชม เห็ดผึ้งหวานครับ เห็ดผึ้งหวานครับ เขาจะนุ่มนิ่มหน่อยนะครับเห็ดผึ้งหวานนะครับ จะนุ่มนิ่มหน่อยนะเห็ดหาดครับท่านผู้ชมแต่แม่ผมไม่กิน เอาไปนางก็ไม่กินนะครับ นางก็ไม่กินนางเก็บทิ้งหมดแต่เขาถ้าได้เยอะเขาก็จะนิยมนึ่งนะครับไม่นิยมแกงเพราะมัน รสชาติมันมันมันไม่เหมือนเห็ดคนมันไม่หวานนะครับมันจะออกหืนๆนะครับเขานิยมเอาไปเอาไปนึ่งนะครับผมเห็ดแดงครับแก่แล้วโอ้ แก่แล้วครับ เจ้าก็คือเท่าแท้ อยู่ผู้เดียวนะเฮ้ยมีเงาบะ ก็มีอามูมานำไหม ก็มีอามูมานำ โอ้ยหนอ ก็มีอามูมานำแดงครับผม เห็ดแดงครับ มีพวกไหม มีพวกไหมเอ่ย มีพวกไหมเอ่ย ตัวนี้มีไหม โอ้ยแก่แล้ว แก่แล้วครับ แก่แล้วครับ เห็ดพวกนี้เขาอายุสั้น อายุสั้นมากเลยนะครับ เขาอายุสั้นครับผม อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรครับหน้าตาแปลกประหลาดครับ หน้าตาแปลกประหลาดดีแปลกดีนะครับไม่เคยเห็นนะครับผม อย่างครับ ใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่จนน่าจะเป็นให้พี่เบื่อมั้ง มันใหญ่เกินเหตุเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่จนวาเนาะ ครับผมตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะครับ ก็ เก็บเห็ดได้พอประมาณได้นะครับผมก็ได้ไม่เยอะครับผมได้แค่พอแกงนะครับผม ได้แค่พอแกงได้ไม่มากนะครับผมก็ เป็น โดยมากแล้วเมื่อวานคนขึ้นมาหาแล้วครับเมื่อวานนะครับวันเสาร์วันที่คนขึ้นมาเยอะแล้ววันนี้ พอผมก็เลยขึ้นมาแบบ ขึ้นมาเล็ม <laughs> มาเล็มก้างเขานะครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นพิเศษเฉพาะท่านที่ หรือว่าท่านที่ กดดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาครับผม การโฆษณานั้นก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เจ้าของช่อง นั้นได้ได้ทำช่องครับผมขอขอบคุณนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ